Wacom กับการเรียนการสอนออนไลน์ โลกสมัยใหม่ New Normal ที่ทุกอย่างเปลี่ยนไป หลายอย่างเข้าสู่ออนไลน์มากยิ่งขึ้น เช่น การเรียนการสอนไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็สามารถเรียนหรือสอนได้ ดังนั้นสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ เมาส์ปากกาที่จะมาช่วยในการเรียนการสอนในยุคออนไลน์ ง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้น ลองนึกดูครับว่าคุณไม่สามารถใช้เมาส์ธรรมดา เขียนหรือวาดสิ่งต่างๆ ในโปรแกรมที่คุณกำลังเรียนหรือสอนอยู่ แต่คุณสามารถใช้เมาส์ปากกาในการเขียนและวาดสิ่งต่างๆ ได้อย่างอิสระ และรองรับหลากหลายโปรแกรม เช่น Microsoft Teams PowerPoint Word Adobe Illustrator Adobe Animate และโปรแกรมอื่นๆ อีกมากมายอย่าง Real Time ทำให้ทุกอย่างดูง่ายและสนุกขึ้น คนเรียนก็แฮปปี้ คนสอนก็แฮปปี้ Wacom แบรนด์เมาส์ปากกาจากประเทศญี่ปุ่น ที่เป็นที่รู้จักของกลุ่มนักวาดทั่วโลกที่น่าเชื่อถือระดับโลก นอกจากใช้วาดภาพแล้ว ยังสามารถประยุกต์ใช้ได้หลากหลาย พร้อมกับการรับประกันในไทย หากพบปัญหา ไม่สามารถใช้งานได้ ให้ติดต่อที่ ไลน์ แอท วาคอม ที เอช เพื่อแจ้งปัญหาได้เลยครับ หากสนใจติดต่อได้ที่